มีเคสปรึกษานะคะ ถามว่าถ้ารถเราถูกคู่กรณีชน แล้วเราเป็นฝ่ายถูกนะคะ เราจะสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถระหว่างซ่อมได้อย่างไร วันนี้พี่นิดมีคำตอบให้ค่ะ ในหนังสือตีความปี 2563 นะคะ กฎหมายบังคับไว้ว่า ถ้าเกิดคู่กรณีชนรถเรา แล้วรถคู่กรณีมีประกันภัยนะคะ กฎหมายกำหนดขั้นต่ำเอาไว้ 3 ประเภทด้วยกันค่ะ 1 ค่ะ รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง เช่น รถเก๋ง รถกระบะนะคะ สามารถเรียกได้ขั้นต่ำวันละ 500 บาทค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 รถยนต์ไม่เกิน 7 ที่นั่งเหมือนกันนะคะ แต่เป็นรถสาธารณะนะคะ เช่น รถแท็กซี่ สามารถเรียกได้ขั้นต่ำวันละ 700 บาทค่ะ และส่วนประเภทที่ 3 ก็คือ รถที่นั่งเกิน 7 ที่นั่งนะคะ เช่น รถตู้สาธารณะ หรือรถตู้ส่วนบุคคล ได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 บาทค่ะ แล้วเอกสารที่ใช้มีอะไรบ้าง 1 ค่ะ ใบที่อู่เป็นคนออกให้เราว่าเราเอารถเข้าซ่อมวันไหน ถึงวันไหน มีจำนวนวันที่ซ่อมกี่วันนั่นละค่ะ 2 ค่ะ ใบเคลมที่มีคู่กรณีเคยออกไว้ให้เรานะคะ ใช้สำเนานะคะ 3 ค่ะ เอกสารประจำตัวรถ เช่น สำเนาทะเบียนรถ สำเนาบัตรประจำตัวของเจ้าของรถนะคะ แล้วจะไปเรียกร้องที่ไหนคะ ไปเรียกร้องที่บริษัทประกันที่เป็นฝ่ายผิดนะคะ เขาจะมีเอกสารคำร้องให้เรากรอกค่ะ ว่าเราจะเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถระหว่างซ่อม เป็นจำนวนกี่วัน วันละเท่าไหร่นะคะ นี่คือสิ่งที่เราควรรู้นะคะ ถ้าหากถูกคู่กรณีชน แล้วคู่กรณีมีประกัน เพราะฉะนั้นครูพินิจขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่ารถทุกคันจำเป็นต้องมีประกันภัยค่ะ เผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดพลาดขึ้นมาต้องมีการชดใช้อย่างน้อยยังมีบริษัทประกันช่วยชดใช้แทนเรานะคะ มีทั้งประเภท 1 ประเภท 2 2 บวก 3 บวก และก็ประเภท 3 ธรรมดานะคะ มีหมวดที่ให้ความคุ้มครองในเรื่องเหล่านี้ค่ะ แต่ถ้าหากรถคันไหนไม่มีประกัน อันนั้นล่ะค่ะ เราต้องรับผิดชอบเองนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ ครูพินิจทีมด็อกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ